พับบ่านะ
พันขึ้น อา
พับเก็บสามทบ
อืม
สามทบสี่ทบ
เขาต้องจูบกันกี่ปะ
อะไรนะอา
ไม่แน่ใจเหมือนกันใช้วิธีการกินก็ผิดแล้ว
ได้ตัก ใช้มือไหม? อะ
จะหอมมาก
เออ กินยังไงวะ เอาดี
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องดูสิ๊ชาแนลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คะนิ้งก็จะพาไป กินอาหารอินเดียค่ะ จะไปที่พาหุรัดนะคะทุกคนก็ไปรอลุ้นว่าอาหารอินเดียจะรสชาติแบบไหนคะนิ้งก็ไม่เคยกินเหมือนกันเอาเอาเอาตรงๆ วันนี้ก็แอบแต่งตัวมาเป็นลุคสาวอินเดียอยู่นะกรีดตากรุบกรุบ <laughs> ใต้ตาดำนี่คือแบบแทบจะไม่ต้องกรีดแล้วอะก็คือแพนด้าอยู่แล้วจ้านอนไม่ค่อยได้นอนอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวคะนิ้งก็จะไปรับตากล้องก่อนนะคะ คือกล้องคะนิ้งอะมันมีปัญหาตรงที่ว่าขาตั้งกล้องไมค์แล้วก็อุปกรณ์ที่ไว้จับถือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคะนิ้งเก็บไว้ในถุงแล้วไม่แน่ใจว่าเอาไว้ไหน <laughs> หาไม่เจอจริงๆหาทั่วบ้านแล้วอาจจะลืมไว้ที่คอนโด เศร้าอ่ะก็คงต้องถือประมาณนี้ไปก่อนเนาะถ้าถ้าทุกคนเห็นเนาะเดี๋ยวคะนิ้งไปเอาให้ดูเนาะนี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม คะนิ้งก็ถือประมาณนี้เออมืดมาก นี่ตอนนี้ก็กำลังไปรับตากล้องนะคะ ยาวไปยาวไป เอ๊ะขับรถมาคนเดียวด้วยฮัลโหล ฟอร์จูเนอร์ตัวเก่งอีกแล้ว เพราะว่า ขับ มาราธอนได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลย เออ มาหันมาคุยกับอีฉันก่อนนะอย่าเพิ่งไป แต่ว่าทรงผมวันนี้อาจจะแบบไม่ work สักเท่าไหร่ เพราะว่าทำเองอะทุกคนมันไม่ได้มีแบบที่หนีบลอนมามุงมาม่าอะไรอย่างงี้ฉันก็ดัดแปลงเอาเองนะ <laughs> เดี๋ยวไปถึงพาหุรัดแล้วคะนิ้งจะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็จะไปแปะหน้าผากเนาะเขาเรียกว่า อ่าบินดี ถ้าจำไม่ผิดต้อง search แล้วทุกคน เออโอเค ไปเจอกันที่พาหุรัดนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เรามาลองชุดแล้วก็มา
ใช่ ใช่ครับ
ใส่เลยค่ะ
ใส่ไปเลยครับ
เอาอะไรคะน้อง
อืม
ขึ้นตาเลยไหม
เราก็สั่งชุดไปแล้วใช่ไหม
เข้ามาเลยค่ะเข้ามาดู
ใช่
ชุด อันนี้ อันนี้คืออะไรครับ
สีขาวมีแบบแล้วมี
กระโปรง
อันนี้สาลีค่ะ
พันหนึ่งมี
อา
น้องอยากได้แบบไหน
กระโปรง
นี่อันนี้พันหนึ่ง
กระโปรงนะคะ
อา เป็นกระโปรงนะครับ
แล้วก็ผ่านรอบหนึ่งอย่างเงี้ย
อาพันรอบอา
แล้วก็มีแบบนี้ก็มีนะ
ผ่านรอบหนึ่ง ก็พับบ่านะ
พันขึ้น อา
พับเก็บสามทบ
อืม
สามทบสี่ทบ
มันก็สีทบ แต่ง
อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเข็มกัดกัดกับเสื้อไว้นะ เดี๋ยวโทษนะน้อง
ครับอา โอเค
แค่นี้ค่ะน้อง
สวยงาม
สวยงามมากเลย
อืม ครับหันมาโบกไม้โบกมือหน่อยฮะอะไรอ่ะ
เหมือนเนี่ย
โอ้เหมือนเลยอันเนี้ย
มาเต
อันนี้เหมือนเลยหน้าเหมือนด้วย <laughs> หน้าเหมือนด้วย
<laughs>
ไม่เคยสังเกตเลยหน้ามันเหมือนขนาดนี้
จริงเหรอ
เออนี่
มีแต่คนทักว่าหน้าเหมือนเหมือนมาก
อ่า อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือเสร็จแล้วเยเตอร์โอเคสวยมาก
เสร็จแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะไปตะลุยกันต่อกินกันใช่ไหม
กิน ใช่
อ่ามีร้านอาหารแนะนำไหมครับ
ร้านอาหารเอ่อ
ครับ
ไปอินเดียเอ็มโพเรียมไหมคะ อินเดียอินเดียเอ็มโพเรียมชั้นสี่นะคะตรงนั้นเย็นๆนั่งกินได้แต่ถ้าฝั่งนู้นมันตอนนี้เขาปิดแล้วค่ะ
อ
ตอนนี้เป็นืห้างห้างอินเดียเอ็มโพเรียมค่ะ
ม โอเคมันจะเป็นอาหารอินเดียทั้งหมดเลยใช่ไหมครับอ๋อว้าวโอเค
ใช่ค่ะทั้งหมด
เราจะไปตะลุยกัน โอเคไป
ไป
เอาแล้วกูตกภาษาไทยแล้วล่าสุด
Indian veget เอ้ย vegetarian
Vegetarian อ่าอ่า
ถั่วกับชีส
ถั่วกับชีส
ใช่
นะครับเอาละครับนี่ฮะ ตอนนี้เราสั่งอะไรไปฮะอืมที่เป็นถั่ว
อันนี้เป็นถั่ว แล้วก็อันนี้คือเป็นชีส
อ่าก็เป็นชีสการกินเคยกินอาหารอินเดียมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยนี่คือครั้งแรก
ใช่ ใช่ อันนี้ครั้งแรก
เปิดซิงที่ประเทศไทยอินเดียประเทศไทย
ประเทศไทยเปิดซิง
เออ โอเคไหนอร่อยโอ้ของดีเมืองนนท์ก็บอกว่าเวลาจะดูว่าเข้าร้านอาหารเนี่ยเวลาจะดูของอร่อยหรือไม่อร่อยดูที่ปริมาณที่มันอยู่ในในนั้นอะในถาดอะถ้าเหลือน้อยแสดงว่าคนกินเยอะแต่อร่อยอร่อยไม่อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> โอเคมา
แต่หน้าเหมือน
เออ
เหมือนใช่
เหมือนเหมือนจัดจริง
धूम धूम सर चढ़ी है धूम, बेखुदी है धूम धूम, इसमें गुम हो जा।
อ่าอาหารมาแล้วครับ
ใช่เดี๋ยว
สั่งอะไรมาบ้างเยอะเข้โคตรเยอะ
เยอะมากจำไม่ได้ แต่รู้ว่านี่คือถั่วนี่ถั่ว แล้วก็ชีสเขาบอกแค่นี้
อ่า ถั่วถั่วถั่วชีส
แล้วก็อันนี้คือแป้ง
อ่า แป้งโรตี
เขาบอกว่าคนอินเดียส่วนใหญ่ใช้มือกิน
อ่าใช้มือกินนี่แสดงว่ามีคนความรู้
ใช่ไหม ใช่
ใช่ฟังในรถเมื่อกี้
ใช่เขาต้องจุ่มไปกี่ปะ
<laughs> นะอ่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันใช้วิธีการกินก็ผิดแล้ว
ใช่ตัก ใช้มือไหมเอ้ยใช้มือหน่อยใช้ช้อนตักใส่ไหมเออเราแบบอินเดียผสมไทยไงเออเอาละครับปึ๊บอาการเป็นไงวะ
ใช้ช้อน อร่อยนะ เออ มันอร่อยแบบ อร่อยแบบบอกไม่ถูกอะเครื่องแน่นมากแล้วมันเป็นรสชาติถั่วที่ไม่เหมือนถั่ว
เครื่องแน่นใช่ไหม
พอตอนแรกอะชิมเนี่ยเฉยๆอะ
อ่า
มันเหมือนแกงอะไรสักอย่างอะในของไทยอะ
อ่าฮะ อ๋อคือก่อนก่อนหน้านี้คือชิมก่อนแล้วแต่แบบไม่มีแป้ง
ชิมมานิดนึง แอบแบบ
เอาแอบ
แอบแบบ
เอาแอบชิม <laughs> มึงรีบอะ
ก็ไปเห็นไปยกอันนี้มาไง
อ๋ออุ้ยคือเป็นชีสอืมป๊าบร้อนไหม
ไม่หรอ
ไม่ร้อนอืมเป็นไง
อร่อยแบบบอกไม่ถูกอะมึงไม่ค่อยเผ็ดมากแต่ในจะมีกลิ่นรสชาติเผ็ดนิด
อันไหน อ๋อนี่เผ็ดนิดนึงส่วนนี้เผ็ดเผ็ดน้อย
ๆอันนี้เขากินยังไงอะ
อ่านั่นน่ะสิ
ไม่ดูเลย จะหอมมากอะ
เออกินยังไงวะเอาดี อ่าฉีกแล้วกันนะ
เขาว่าน่าจะฉีก ฉีกแล้วกันนะ
<laughs> เออฉีกแล้วตักแกงเอาจริงเหรอปากอ้าถึงเลยลูก
โอ้ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นถั่วเหมือนกันนะครับกูก็ไม่รู้ว่าถั่วอะไรเหมือนกัน
อืมเขาบอกว่าถั่วแต่ว่าถั่วใหญ่กว่า
เออ อืม
อันเมื่อกี้ ตักน้ำไงจึ๊บจึ๊บ
อืม
อันนี้เขามีเครื่องเคียงด้วย
ใช่มีเครื่องแกงมีแตงกวามีอะไรวะเนี่ย
พอละ
สักอย่างอ่ะอ่ะไป ป๊าบ กินเหมือนเมี่ยงคำเลยครับทุกคน ใช่ไหม เมี่ยงคำอินเดีย
อืม
อันไหนอร่อยสุด
มึงทำไมมันอร่อย คือแบบตอนแรกไม่เชื่อเลยนะว่าแบบคนพูดว่าอาหารอินเดียอร่อย
อืม ฮัลโหลดิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อืมคอลเซ็นเตอร์
call center ค่ะ
<laughs> อุ้ยยังมุกเดียวกับกูอีกโอเคมาบรรยายต่อฮะ
แบบว่าคนที่พูดว่าอาหารอินเดียอร่อยอะตอนแรกอะเราแบบมองแค่ว่าเออมันมีถั่วมีอะไรเงี้ยเพราะว่าคนอินเดียชอบกินถั่ว
อ่า อ่า
แล้วก็แบบเป็นมังสวิรัติซะส่วนใหญ่
อ่าใช่ โอ้ย จัดไป
อร่อยอยู่มันแบบมันมีเครื่องมันมีความเป็นเครื่องเครื่องที่มันแบบว่าเหมือนเครื่องเทศ
นะเครื่องเทศหนาๆแน่นๆอะไรอย่างงี้อ่า
ใช่ใช่แต่ไม่คิดว่ามันจะอร่อยแบบนี้อะ
คนอินเดียเขาจะชอบ อ๋อเหรอ
เก็ตปะใช่นึกว่ามันจะเลี่ยนๆมันดีอะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองชิมอันนี้
ดูมันดีใช่ไหม
กับอันนี้แล้วกันน้ำจิ้มใช่ปะไม่รู้ว่าเขากินยังไงอะ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มอินเดียเฮ้ยเหมือนอันนี้แหละ
น้ำจิ้มอะไร
ประเทศไทยเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ใช่มันซีฟู้ด
อืมเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด
หน้าตานะอันนี้อันนี้ลองลองลองใส่มั่วๆนะอันนี้คือคะนิ้งกินไม่เป็นนะทุกคน
อ่า อ่าอ่าอ่า มั่วสุด มาบอื้อหือ อาการเป็นไงฮะ
รสชาติเปลี่ยนละ
รสชาติเปลี่ยนไป
อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยอร่อยเหมือนมันไม่เหมือนถั่วมันไม่เหมือนกินถั่วเลยอะใครบอกอาหารอินเดียอร่อยอร่อยจริง
<laughs> อืม
อันนี้พูดเลยว่าอร่อยจริง
โอเคเอ้ยลองลองชิมสดๆดิลองลองบรรยายตัวนี้ดิว่ามันเป็นรสชาติยังไง
อันนี้เหรอ เปรี้ยว
เปรี้ยวมันออกเปรี้ยวอ๋อแสดงว่าเอาไว้ตัดเลี่ยนพวกนี้อะดิ
ใช่ใช่
เอ้ยเฮ้ยเขาแบบมีการเปลี่ยนรสชาติให้เราไม่เบื่อไงอืมอ่ะสองแป้งนี้ชอบอันไหน
ในความรู้สึกนะแป้งเนี้ยหอมมาก
หอมมาก
หอมแบบกลิ่นอะไรกันอะ
รอ
เหมือนปลาท่องโก
ปลาท่องโกอ๋อตัวนี้เหมือนปลาท่องโกเลยนี่มันปลาท่องโกอินเดีย
กลิ่นคล้ายๆปลาท่องโก อันนี้จะจืดๆหอมนิดๆเหมือนหอมกลิ่นย่างที่
อืม อ๋อแบบอารมณ์แบบกลิ่นกลิ่นไหม้แป้งให้มันแบบมีความแบบกลิ่นไหม้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่กลิ่นไหม้
อ่า
อะไรประมาณนี้เดี๋ยวมาดูว่าจะกินได้เยอะขนาดไหนทุกคน
งั้น อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บ insert ตอนกิน ไว้ให้ดูนะฮะแล้วก็ ค่อยว่ากันว่าจะไปทำอะไรต่อ นี่นะครับ สามสิบปีแล้ว ที่นี่อันนี้สั่งอะไรไหมฮะซาโม
ซาโมซ่า
อ่าซาโมซ่า
ดูเขาทอด
เขาสั่ง ลองชิมฮะ
ขนม
ขนมอะไรวะเนี่ย ซื้อมาเมื่อกี้อ่ะ
สโมซ่า
เจอ
อุ้ยร้อนมากเลยอ่ะเขาเพิ่งทอดเสร็จอ่ะดูทุกคนดูรถรถอีฉันเขอะมาก
ใช่เหรอ เกร่อมาก อุ้ย ฟ้าก็ร้อง กูโดนฟ้าผ่าปะเนี่ย เอ้า มึงไม่รอกูอีกแล้ว
กินปะ
เอาเลย เอาก่อนเลย เอฟเฟกต์ที่ดี
<laughs>
เอฟเฟกต์ที่ดี
มันเหมือนกะหรี่ปั๊บแต่ข้างในมันมีความเผ็ดๆอ่ะ
เผ็ดๆเหรอ
เออ
กะหรี่ปั๊บ เผ็ดๆ
ไม่แป้งแป้งข้างนอกอ่ะ
เพิ่มเติมคือความร้อน
เอ้ยรออะไรอะไรไปวะ
เพิ่มเติมคือความร้อนวะ ต้องใส่ข้างนี้ อ่า ว้าบ กินแบบ street ของแท้
อืม โอ้ยร้อนมากเลยอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้คะนิ้งด้วยนะคะทุกคนไปขับรถกันดูดูรถดูรถกับตัวคน
อืม เพียคนละไซส์เลยใช่ไหม <laughs> หญิงแกร่ง
อยากใส่ข้าวแล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยติดเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยไอ้สันทำกูเป็น